โอเค
สวัสดีค่ะ
งั้นเอาเลยสิ ไปหาตำรวจเลย แต่อาจใช้เวลานานกว่าพวกเขาจะมีเหตุผลตามกฎหมายให้คิดว่าเธอหายตัวไป
วันนี้ก็มารบกวนเพื่อนๆอีกแล้วนะคะเพื่อนๆดูด้วยนะคะ
มีเหตุผลดี โอเค
อย่าลืมกดไลค์ให้ดิฉันนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ
ตอนเจอกันเพื่อดื่มกาแฟ ไม่ควรจะตามเลยหรือเปล่า
<laughs> ดิฉันน่ะผีบ้าและติงตองประมาณนี้นะคะ
ใช่ แล้วเธอใช้เวลาสักพักถึงจะตอบอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีอะไรทำเนาะ
โดยปกติ
เห็นไหม
ดูจากเฟซบุ๊กของเธอคบค้าสมาคมน้อยมาก
ครึ่งครึ่งกลางๆอยู่ ที่สิได้เฮ็ดงานบ่ได้เฮ็ดอยู่จังซี่นะเห็นบ่ครึ่งครึ่งกลางๆลูกครึ่งเนาะ
หมายถึงโดยทั่วไปเธอต่อต้านการคบหาของผู้หญิงสารพัดที่สนใจเธอแบบกระจกเงา
ครึ่งครึ่งกลางๆอยู่เหมือนเป็ดเห็นไหม
แจนิสไม่ผูกมิตรกับใคร
เป็ดว่ายน้ำเป็น
เธอ ไหม
เป็ดอัน
ก็ไม่
นั่นก็
จะมีใครเถียงเธอว่าพอจะทำร้ายเธอได้ถ้าหากเธอไม่มีเพื่อน
บินได้ใช่ไหม แต่ไม่ professional ถึงขนาดนั้นจ้ะ
คุณมีมุมมองเรื่องมิตรภาพแปลกมาก
นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ
แจนิสก็เหมือนกัน
ลูกครึ่ง
มันอาจเป็นใครที่ไหนก็ได้ที่อาจมาถึง
อันเนี้ยกำลัง
เหตุ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์คือเธอ
เคลียร์พริก1 กิโลนะคะ พี่สาวแกซื้อมา
และเกิดพวกเขาจะเป็นคนที่พวกเขารู้จัก
พี่สาวฝากแกซื้อนะ
ดังนั้นเรามาทำงานด้วย
ฝากแกซื้อ 1 กิโลนะคะ
กันใช่ไหม ทีนี้ถ้าเธอมีชีวิตอยู่
น่ารักมาก
ถ้าเธอมีชีวิตอยู่ เธอติดกับ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณพี่สาวคนสวย
และถ้าเธอติดกับ ตอนนี้เธอทำอะไรอยู่ ฉันจะรู้ได้ไง
<laughs> 1 กิโล
ก็ คุณรู้จักเธอ
อยู่บ้านเราก็ประมาณโลละเท่าไหร่ฮึ
เธอฉลาด ไม่กลัวอะไร ผมคิดว่านี่คือผู้หญิงที่มีความเข้าใจ
70-80 บ่ฮึ 100บ่
และสิ่งที่เธอเข้าใจเหนืออื่นใด
อยู่นี่แค่ประมาณ โลละ
คือมนุษย์คนอื่น
โลนึงก็
ทำไมคุณพูดแบบนั้น เพราะเธอหลีกเลี่ยงพวกเขา
ต่ำสุดนะ15 ยูโรอ่ะ
สิ่งที่ทำให้ มนุษย์คนไหนก็ตามกลายเป็นคนรักสันโดษ
15 ยูโรอ่ะต่ำสุด 15 ยูโร
คือการรับรู้กลิ่นได้ไว
อันนี้เรา สูงสุดก็ประมาณ25 ยูโรเนาะ
เอาเป็นว่าถ้าคุณคนไม่จะเป็นแบบนั้นติดกับ
แล้วแต่ ราคาเนาะแม่คงแม่ค้าแล้ว
สิ้นหวัง บ้าคลั่ง
แต่ช่วง
ฉลาด
ที่ส่ง
หลังชนฝา
มา ขนส่งมาเนาะ
ไร้ความหวัง ผมคิดว่าคุณอาจเจอปัญหาใหญ่เลยล่ะ
นั่นแหละประมาณนั้น ก็ตกไป300 700บาทมั้ง ประมาณนะ อ่ะ 700บาท ตีไปโลละ20เนาะ 700บาท โอเค นี่แหละ ประมาณ700บาทนี่ ประมาณนี้
อีกไม่นานตำรวจจะมาที่นี่ ผมอยากให้คุณ
1 กิโล700บาท คิดดูสิจ๊ะ
ขอบคุณที่แผนกันเราได้ความจริงแล้ว
ดีนะคุณอยู่เมืองไทยเนี่ย ฉันอยู่เมืองนอก ฉันได้กินแช่แข็ง ฉันไม่ได้กินของสดเลยนะคะ จะบอกให้
ไม่ใช่
อยู่เมืองนอกต้องกินของอะ
ว่าพวกเขาจะค้นบ้านเขา
แช่แข็ง สดๆ ซื้อสดๆอย่างนี้ก็ต้องไปแช่แข็งนะคะ
สัญญาบางอย่างกับฉัน
ซื้อมาแล้วอ่ะ ไม่ได้ว่าเอาไว้
ฉันกลัวมากๆคุณสัญญากับฉัน
เป็นอาทิตย์2 อาทิตย์นะ
สัญญาอะไร
เพราะว่าเราต้องกินนานเอาไว้กินนานๆเนาะ
ประตูนั่นหนามาก ฉันไม่ได้ยินอะไรจากข้างล่าง
1กิโลเนี่ยมันกินนานมากเลย
โอเค
สิ่งที่ฉันจะบอกคือคุณไม่จำเป็นต้องอุดปากฉัน
นะคะไม่ได้กิน แค่ 2-3 วันเนาะ
ถึงฉันจะตะโกนพวกเขาก็คงไม่ได้ยิน
นั่นแหละ
ฉันรับไม่ไหวหรอก ฉันโดนคนชอบผิดฉันฉี่ราดตัวเองฉันไม่รู้จักว่าอะไรมนุษย์ด้วยซ้ำ
1 กิโลอีฉันเกือบ ได้เกือบ ครึ่งปี เพราะว่าเราไม่ค่อยทำกับข้าว
แฮร์รี่
ครึ่งปีประมาณปีหนึ่งอะ <laughs> ปีหนึ่งอะค่ะ
คนพูดถูกเล่นประตูนั่น
เพราะว่าเพื่อนไม่ค่อยมาบ้าน เพื่อนไม่เชิญเพื่อนมาบ้านเนาะ
ถึงคนข้างล่างที่ตะโกนคอแทบแตก
งั้นอย่าอุดปากฉันขอร้อง
ถ้าเชิญเพื่อนมาบ้านก็
ผมจะไม่อุดปากคุณ
ขอบคุณแฮร์รี่
นิดนึง ไม่ได้ปาร์ตี้เยอะนะคะ
แค่ อย่าตะโกนอย่าทำ
ไม่ฉันจะไม่ตะโกนสาบานด้วยชีวิต
แต่เราก็แชร์กันอยู่นะ
แมรี่จะมาหาคุณที่แบบนั้น
ใช่ เธอจะคอยคุมฉัน
ทำกับข้าวไปแชร์กันอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเราแค่จะแก้ไขปัญหา แมรี่จะมาอยู่กับคุณก่อนแล้วคุณมา
ชุ่มกัน ชุ่มกินข้าว
ขอบคุณแฮร์รี่
ตอนนี้ก็แดดดีนะวันนี้นะ อากาศดีวันนี้นะ อากาศดีมาก เห็นไหม โอ้ เสียงเครื่องซักผ้าข้างบน ซักผ้า ปวดท้องอ่ะ เนี่ยกำลังดูไม่ว่างนะคะ กำลังดู Netflix นะ แคทว่างไหม คุณสามีไม่ว่าง ฉันดูหนังอยู่ Netflix เห็นไหมเนี่ย ฉันดูอยู่เห็นไหมเนี่ย คุณสามีวันนี้พาไปกินข้าวเที่ยง พาไปกินข้าวเที่ยง แคท พาไปกินข้าวเที่ยง ฉันเลิกงานแล้ว วันนี้ เอ้า ติเลิกงานเราบอก ป้าป้าป้า ฉันจะไปรับเธอเด้อ ฉันนี่ไปรับแล้ว กลับมาแล้ว โอ้ย เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ เอาไว้คุยกันวันหน้านะจ๊ะ โอ้ วันนี้แค่นี้จ้า ปวดท้อง